สำหรับ ครั้งนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ พูดถึงเรื่องการนำเสนอโดย oral presentation ไปแล้ว นะคะ อีกตัวหนึ่งที่ นักศึกษาวิชาสัมมนาต้องทำก็คือ poster presentation poster presentation เนี่ย องค์ประกอบมันก็จะประกอบไปด้วย ชื่อเรื่องนะคะชื่อเรื่องภาษาไทยภาษาอังกฤษ อันนี้ก็จะเป็นตาสัญลักษณ์นะคะตาสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ คณะผู้วิจัยประกอบไปด้วยชื่อเราแล้วก็ชื่ออาจารย์ที่ปรึกษานะคะ แล้วก็ อยู่ สาขาชีววิทยา นะคะบอก แหล่งที่ ที่อยู่ด้วยว่าสังกัดอยู่ที่ สาขาอะไรคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แล้วก็องค์ประกอบต่อมาก็คือบทคัดย่อ บทนำ วัตถุประสงค์ วิธีการดำเนินงาน ผลการศึกษา สรุปผลการศึกษา กิตติกรรมประกาศ กิตติกรรมประกาศก็คือการแสดงความขอบคุณ กับผู้ที่อนุเคราะห์ให้เราอาจจะเป็น ขอขอบคุณ ห้องแลบห้องปฏิบัติการ ของสาขาเคมีสาขาชีวะที่ อำนวยความสะดวกในการใช้อุปกรณ์อะไรก็ถ้ามีอะไร อยากอยากจะขอบคุณหรือว่าได้รับทุนสนับสนุนจากแหล่งสนับสนุนก็ สามารถเขียนใส่ได้แล้วก็มีเอกสารอ้างอิงนะคะโดยปกติ ตัวโปสเตอร์ที่ ให้ทำ ถ้าเป็นถ้าเป็นตอนที่สอบโปรเจกต์นะคะถ้าตอนที่สอบโปรเจกต์ปีสี่ให้ทำขนาดเท่ากับเก้าสิบเซนติเมตร กว้างเก้าสิบเซนติเมตรยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรแต่ในวิชาสัมมนานะครูให้ทำแค่ เทียบเท่ากับกระดาษ เอ สาม นะคะไม่ได้ให้ทำไม่ได้ให้ทำ ใหญ่ขนาดเก้าสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่าง โปสเตอร์ ตัวอย่างของ เนื้อหาที่ต้องมีในโปสเตอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างโปสเตอร์นะคะของรุ่นพี่ที่ ทำวิจัยกับครูนะคะ ก็จะเห็นว่า ลักษณะภาพรวมนะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพรวม ภาพรวมของโปสเตอร์ที่พี่เขาทำนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือโปสเตอร์เนี่ย มันก็หลักการคล้ายๆกับตัวของการสอบ oral presentation เหมือนกัน อันนี้ก็คือ poster presentation การทำ PowerPoint ก็เป็น oral presentation นะคะ จุดประสงค์ก็คือเราต้องนำเสนอ presentation แปลว่าการนำเสนอจะต้องนำเสนออย่างไร ที่ทำให้ผู้ที่มาดูโปสเตอร์เนี่ย เวลาที่เขามีประชุมวิชาการใช่ไหม เขาจะมีการพวก conference นะคะ เขาจะมีให้เลือกระหว่างคุณจะ oral presentation หรือว่าคุณจะทำ poster presentation นะคะ ถ้าทำ poster presentation เนี่ย เราก็ต้องทำโปสเตอร์ยังไง เพราะเราต้องเอาไปติด ต้องไปติดที่งาน โปสเตอร์ยังไง ถึงจะทำให้คนเนี่ยสนใจแล้วก็เข้ามาดูโปสเตอร์เรา นั่นคือสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่เราจะต้อง เอ๊ะ นำเสนอยังไงให้มันสวยงามแล้วคนอยากจะเข้ามาดูนะคะ อันนี้ภาพรวม เดี๋ยวครูจะขยายให้ดูในแต่ละจุดนะคะ ในแต่ละจุด อันนี้ของพี่เขาก็จะมีชื่อเรื่องนะคะ มีชื่อเรื่องภาษาไทย แล้วก็ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษ ตรงนี้จะเป็นชื่อนะคะ ชื่อของผู้ที่ทำงานวิจัย ตรงนี้จะเป็นชื่ออาจารย์ที่ปรึกษา แล้วก็เป็นนักศึกษาสาขาชีววิทยานะคะ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม สี่สี่ศูนย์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  ก็คือรหัสไปรษณีย์ แล้วก็ เออเราจะเห็นตัวเลขนี้ห้อยอยู่ หนึ่ง กับ สอง นะคะ ถ้าดูสังเกตดีๆ ตรงนี้ หนึ่ง ก็คือหมายถึงตัวของนักศึกษา หนึ่ง นะคะ ตัวนี้ตัวที่สองก็จะห้อยอยู่ตรงเชือกด้านหลัง ไม่ใช่ห้อยยกขึ้น ยกขึ้นเหนือหลังชื่ออาจารย์ ก็จะบอกว่าอาจารย์สาขาชีววิทยานะคะ คณะอะไร มหาวิทยาลัยอะไร จังหวัดอะไรนะคะ แล้วก็จะมี corresponding author email ก็คือชื่อของผู้ที่เป็น เขาเรียกว่าอีเมลของผู้ที่เป็นผู้ติดต่อประสานงานของบทความเนี้ย คือใครนะคะ ก็ใส่อีเมลลงไปนะคะ แล้วต่อมาก็คือบทคัดย่อนะ โดยปกติเนี่ย ตรงบทคัดย่อเนี่ย เราจะใช้แค่คอลัมน์เดียวนะคะ ยาวไปเลย แล้วก็พอมาบทนำจะเริ่มมีการแบ่ง แบ่งเป็นสองคอลัมน์นะคะ ซ้ายขวา บทนำก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทำน้ำส้มสายชูจากกล้วยใช่ไหม ก็มีการเอา สายพันธุ์ต่างๆ รูปสายพันธุ์ต่างๆ มาแสดงให้เห็นนะคะว่ามันมีความแตกต่างอะไรกันยังไง แล้วก็ อธิบายเล็กน้อยเกี่ยวกับบทนำนะคะแล้วก็มาวัตถุประสงค์ เนี่ยวิธีการดำเนินการวิจัยก็จะต้องทำยังไงให้มันดูสวยงาม ให้ดูสวยงาม ให้ดูแบบว่า เป็นรูปภาพนะคะประกอบ กับคำอธิบายนะคะไม่ใช่เป็นคำอธิบายยาวลงมาอย่างนี้ มันก็ไม่ใช่การนำเสนอละ ผลการศึกษานะคะก็พี่เขาก็จะมีรูป ไวน์ให้ดูเปรียบเทียบสีนะคะ มีการวิเคราะห์ผลทางเคมี ก็ให้นำรูปภาพกราฟ อันนี้รูปภาพกราฟของพี่เขาจะเป็นกราฟเปรียบเทียบระหว่าง ปริมาณของแข็งที่ละลายได้นะคะกับปริมาณแอลกอฮอล์ที่มันเพิ่มขึ้น นะคะก็จะเปรียบเทียบให้ดูเป็นกราฟอย่างนี้สี่สายพันธุ์ แล้วก็พอมาเป็นการทดสอบปริมาณสารฟีโนลิก กับ วัดกิจกรรมการต้านอนุมูลอิสระกับการทดสอบทางประสาทสัมผัสเนี่ยพี่เขาก็จะใช้วิธีการทำเป็นแผนภูมิแท่ง พอทำเป็นแผนภูมิแท่งเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยผลมันจะชี้ให้เห็นเลยว่าอ๋ออันนี้ตัวนี้นะไข่พัตตะบองนะสูง กับพม่าแหกคุกก็สูงถ้าเป็นเรื่องกิจกรรมต้านอนุมูลอิสระจะเห็นว่านาคสูงอย่างเงี้ย ถ้าเป็นทดสอบทางประสาทสัมผัส อ่าก็จะเห็นว่า ตัวของ ไข่พัตตะบองไข่พัตตะบองเนี่ยจะสูงในทุก ในทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นความใส เรื่องสีเรื่องกลิ่นเรื่องรสชาติความชอบรวมนะคะเขาจะสูงค่าคะแนนสูงหมด อันนี้ก็เป็นสรุปสรุปก็คือเราพูดสั้นๆว่าตัวไหนในสี่ตัวเนี้ย ที่มันมี คะแนนในด้านต่างๆที่ดีที่สุดนะคะบางตัวอาจจะ ในด้านแอลกอฮอล์นะคะอาจจะเป็น พม่าแหกคุกอย่างเงี้ยเป็นสายพันธุ์พม่าแหกคุกแต่ถ้าด้านของ สุเรื่องอื่นเรื่องอื่นๆก็อาจจะเป็นสายพันธุ์อื่นก็ได้นะคะกิตติกรรมประกาศขอบคุณใครนะคะแล้วก็เอกสารอ้างอิงนะคะ มีอะไรบ้างก็ใส่เข้ามานะคะที่เราได้อ้างอิงในโปสเตอร์หรือในส่วน ที่ เราพูดถึงนะคะ ก็อ้างอิงอะไรก็ใส่เข้าอ้างอ้างอิงอะไรจริงๆมันต้อง จริงๆต้องมีเขียนด้วยอย่างเช่นถ้าสมมติผลการทดลองไอ้ไอ้วิธีการดำเนินการทดลองของเราเนี่ยอ้างอิงมาจากงานวิจัยของใคร เราก็ต้อง เอ่อใส่วงเล็บ ชื่อเขานะคะชื่อเขาด้วย แล้วก็ปีพศ อันนี้ก็คือลักษณะ เอกสารการนำเสนอในรูปของ โปสเตอร์ Presentation นะคะ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการ วิธีในการทำว่าเราจะทำโปสเตอร์เนี่ย โปรแกรมอะไรที่เราใช้ทำโปสเตอร์นะคะ โปรแกรมที่ใช้ทำโปสเตอร์ก็คือโปรแกรม PowerPoint นี่แหละ นะคะ แต่ว่า เราจะต้องไปที่ การออกแบบ ไปในการออกแบบแล้วก็ไปดูที่ขนาดสไลด์นะคะ แล้วไปกำหนดเอง โดยกำหนดให้ความกว้าง อันนี้ครูพูดถึงตอนทำโปสเตอร์จริงนะคะ แต่สัมมนานี่ไม่ได้ให้ทำ ไม่ได้ให้ทำขนาดนี้นะ ไม่ได้ให้ทำขนาดนี้นะคะ ให้ทำแค่ขนาด เอ สาม กระดาษขนาด เอ สาม อันนี้ อ่ะพอกำหนด เสร็จปุ๊บ อันนี้คือขนาดจริง ขนาดจริงของโปสเตอร์ ทำไมเราต้องทำขนาดจริง เพราะถ้าเราไม่ทำขนาดจริง เวลาเราไปปริ้นที่ร้าน อ่า ร้านป้าย ตัวหนังสือเราจะไม่คมชัดเลย มันจะแตกนะคะ ดังนั้นเราต้องทำให้มัน มีขนาดเท่ากับของจริงนะคะ คราวนี้ชื่อเรื่องก็ใส่ไป การ การผลิต น้ำส้ม สายชู จากกล้วยอะไรเงี้ย นะคะ นี่ใส่เข้าไป ตัวของ ฟอนต์จะเอาอะไรก็ได้ ถ้าเรา อยากเอา ตัวไหนก็ลองเลือกดูแล้วแต่สไตล์นะคะ แล้วแต่สไตล์ของ แต่ละคนนะคะ ตัวหนังสือ เอาลดลงมาอีก ได้ไหม อ่า ขนาดนี้ไหมนะคะ จะใส่สี เติมสีเข้าไป อะไรแบบเนี้ย นี่ อันนี้ครูก็ทำแบบ ให้ดูก่อนคร่าวๆนะคะ เรา ก็ไปคีเอทเอาเองนะคะ แล้วก็ชื่อ ผู้ทำชื่ออะไรนะคะ ชื่อของผู้ ทำงานนะคะ อันนี้ดู ดูขนาดจริงเห็นไหม นี่ครูให้ดูขนาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือโปสเตอร์ขนาดจริงของเราจะขนาดนี้นะคะ น้ำส้มสายชูเขียนผิด ชูสระอู เนี่ย เป็นต้นนะคะ คราวนี้ พอจะทำอันอื่น ผู้ ทำงานชื่ออะไร นะคะ กำหนดขนาดตัวอักษร นะคะให้มัน สมส่วน ก็ว่าไป อันนี้ใหญ่ไปใหญ่เกินไป ชื่อผู้ทำงานไม่ต้องใหญ่มาก จะเล็กลงกว่านี้ก็ได้ นะคะแล้วก็ ห้อย เลขเอาเลขหนึ่ง เธอก็ไปกดเอาห้อย ตัวตัวยกไม่ใช่ตัวห้อย ตัวยกนะคะ นี่แบบนี้แล้วก็ ใครเป็นคนที่สองก็ว่าไปใช่ไหมแล้วก็ค่อยมากำหนดว่าหนึ่ง หนึ่งคือ สาขา ชีววิทยาอะไรเหมือนที่ครูให้ดูเมื่อกี้นะคะแล้วก็ยาวไปปุ๊บคณะอะไรมหาลัยอะไรนะคะ แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษนะ อันนี้ ข้างล่างก็ต้องเป็น ชื่อภาษาอังกฤษ banana banana vinegar อะไร production อะไรก็ว่าไป แต่ว่าตัวภาษาอังกฤษจะไม่ไม่ใหญ่เท่า ตัวภาษาไทย อะไรแบบเนี้ยนะคะ อันนี้ก็ต้องเล็กกว่าเล็กกว่า แล้วก็ เป็นอะไรต่อก็จะเป็นบทคัดย่อ บทคัดย่อเราก็มาใส่ไปเอา เป็นกรอบบทคัดย่อ คัดย่อ แบบนี้ นะคะ บทคัดย่อเสร็จ ก็มาต่อตอนนี้เราก็จะแบ่งเป็นคอลัมน์ เป็นสองคอลัมน์ต่อไปก็คืออะไรคะบทนำ นำ บทนำเสร็จ สมมติมีรายละเอียดอะไรก็ใส่ลงไป สมมติ รายละเอียดตรงนี้เป็นบทนำ แล้วก็ต่อไปก็เป็นอะไรคะ ต่อไปก็เป็น วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์มีอะไร ประสงค์ วัตถุประสงค์แล้วก็อะไรต่อ วิธีการดำเนินงาน วิธีการทดลอง ก็ทำเนี้ย อันนี้น่าจะพอเข้าใจแล้วเนาะว่าทำยังไง ต่อไปก็เป็น วิธีการทดลองนะคะ ก็ใส่เป็นขั้นตอนอะไร มีภาพอะไรประกอบก็ใส่ใส่เข้ามานะคะ อันนี้ครูทำน่าจะเข้าใจแล้วล่ะว่ามันก็คือประมาณนี้นะคะ อ่ะ ตรงส่วนนี้ก็เป็นผลนะคะ ด้านนี้ก็เป็นผล เป็นสรุป แล้วก็กิจกรรมประกาศ เอกสารอ้างอิงนะคะ ประมาณนี้ คราวนี้พอเราทำเสร็จเราก็เซฟ ก็เซฟเป็นทั้ง PowerPoint แล้วก็เวลาที่เอาไปให้ร้านเราก็ต้องเซฟเป็น พี ดี เอฟ นะคะ เพราะว่าการทำโปสเตอร์เนี่ย ถ้าเราไม่เซฟเป็น พี ดี เอฟ ไปให้เขาเนี่ย เผื่อฟอนต์อะไรเราเขาไม่มีอย่างเงี้ย เราฟอนต์แปลก ฟอนต์วิจิตรพิสดารไปร้านเขาไม่มี ถ้าเราไม่ทำเป็น พี ดี เอฟ ไป ตัวหนังสือตัวหนังสือมันก็จะเคลื่อนหมดนะคะ อันนี้ฝากฝากไว้ไม่ว่าจะเป็นทำ PowerPoint ด้วยนะคะทำ PowerPoint เนี่ย เวลาจะเราไปนำไปเราจะเอาไปนำเสนอเหมือนกัน ต้องมีเซฟทั้งตัวที่เป็น PowerPoint แล้วก็เซฟทั้งเป็น พี ดี เอฟ เพราะถ้ามันเกิดเหตุการณ์ว่าไฟล์ PowerPoint ของเราเนี่ย มันเปิดไม่ได้ หรือว่าตัวหนังสือมันเคลื่อน อย่างน้อยเราก็จะมีไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ยังใช้ได้อยู่นะคะ หรือว่าการทำเอกสาร Word ก็เหมือนกัน เวลาทำเล่มอย่างเงี้ยทำเล่มไปเนี่ย ก็ต้องเซฟเป็นทั้ง Word แล้วก็เซฟเป็นทั้ง พี ดี เอฟ ไปด้วย เพราะเผื่อว่าถ้าเราไปเปิด Word ที่ร้าน ร้านถ่ายเอกสารเนี่ย แล้วตัวหนังสือบรรทัดอะไรมันเคลื่อน เราก็ยังมี พี ดี เอฟ อยู่ที่มันจะไม่เคลื่อน เราก็สามารถใช้ได้ ดังนั้นเนี่ย ทุกอย่างต้องเซฟเป็น พี ดี เอฟ หมด แล้วก็เซฟส่งเข้าไปในเมลตัวเอง ส่งเข้าหาเมลของคู่บัดดี้เราก็ได้ เผื่อว่าถ้าเราจะไปเอาตรงไหน ไปเอาที่ร้านก็เอาได้นะคะ ก็คือต้องสำรองข้อมูลไว้เสมอนะคะ เพราะว่าถ้าทำต่อไปทำโปรเจกต์หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าคอมพิวเตอร์หายหรือคอมพิวเตอร์เสีย แล้วข้อมูลหายหมดมันจะเป็นเรื่องใหญ่ ดังนั้นจะคอยบอกตลอดนะคะว่าให้แขวนเอกสารที่เราทำทั้งหมดไว้ที่อีเมลด้วย หรือใน Drive Google Drive ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการสำรองข้อมูลเอาไว้จะได้ไม่ต้องมาทำใหม่หมด